เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะฮะ Joker Hunter นะครับผมวันนี้ก็ มากับคอนเทนต์โลมาทุนน้อยนะครับผมสล็อตทุน100 บาทนะฮะ โลมาของค่าย joker gaming นะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ มาแบบแนวทุนน้อยกันหน่อยนะฮะ ก็ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเรื่องนี้ผมขอพูดตลอดเลยนะครับ ก็ กล่าวสวัสดีสำหรับ FC ทุกคนนะครับผมที่ยังคงคิดถึงกันนะฮะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะ <laughs> เพื่อนๆนะก็ขออภัยนะครับผม ก็ ผมมีธุระนิดหน่อยนะฮะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยไม่ได้แจ้ง ไว้ก่อนนะครับผมมันเป็นงานด่วนจริงๆนะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแบบ ทำคลิปลงให้สัก 2-3 คลิปนะฮะเผื่อให้หายคิดถึงกันบ้างนะครับ <laughs> ตามที่ FC เขาขอมาเลยนะ โอเคได้อยู่ ก็ อยากจะบอกนะหน่อยนะเพื่อนๆนะว่า ช่วงนี้นะครับผม ไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> มันเอาจริงๆนะช่วงนี้นี่แบบรู้สึกว่ามันแตกยากมาก ส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันแตกยากมากนะครับเพื่อนๆ โอ้โหดูดิ วันนี้ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็เพิ่งทำคลิปนะตื่นมาก็เลยทำคลิปเลยนะครับผม ก็ อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ ใครที่แบบ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ต้องแปลกใจนะครับผมแอดเพิ่งตื่นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับผมใครที่มีเกมมาแนะนำนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าแอดครับเกมนี้น่าเล่นนะครับรีวิวให้ผมดูหน่อยได้ไหมนะ เดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับผม จะได้จะเสียแต่ก็รีวิวอย่างเดียวเพื่อนๆเราไม่สนอะไรอยู่แล้วนะครับ สำหรับ ช่องของเรานะ ใจก็อยากลงแบบช็อตสวยๆนะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คือมันไม่ได้นะครับอย่าไปฝืนนะ การจะเล่นสล็อตนะครับ ถ้าเราจะเอากำไรแบบ นำทุนมา100 บาทแล้วจะหวังเอากำไรเป็นหมื่นนะฮะ อย่าหวังเลยนะครับผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าโอกาสมันได้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวจะว่าแอดอย่างโน้นแอดอย่างนี้นะไม่เห็นเหมือนที่แอดเล่นได้เลยนะครับผม กว่าผมจะได้มันก็ใช้เวลานะเพื่อนๆนะ นี่ ขอบ้าง การไล่ bet ของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะแบบ เล่น bet 15ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะขึ้น200นะ ขึ้น200เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะขยับ bet เป็น bet 30 บาทนะครับผม คลิปนี้ไม่ได้หวังเอากำไรมากนะครับขอบอกไว้ก่อนนะแบบ นำทุนมา100ผมคงเล่นไม่ได้ถึง 1,000 นะครับผมเพราะว่ามันจะกินเวลานานมากนะครับ ถ้าเสียเวลานานเกินไปเดี๋ยวเราก็จะเสียเองนะครับผมเผื่อแบบ เล่นไปแล้วหัวอุ่นๆเมื่อไหร่จะได้ตังค์เยอะๆนะฮะ เราก็จะปรับเบ็ดหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมันจังหวะมันไม่เข้าอ่ะมันก็จะเสียอย่างเดียวเลยนะ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม เรานำทุนมาน้อยเราก็ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากมายนะครับ100-200ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับเพื่อนๆ ก็ โรม่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันแตกดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะหลังจากที่มันอัปเดตนะ เพื่อนๆว่าไหม คลิปก่อนหน้านี้นี่คือกว่าผมจะได้นะครับผม บอกเลยนะสาหัสเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า โรม่ามันไม่ค่อยแจกเลยนะครับ free spin เข้าอยู่ สวยงามอยู่นะฮะ นำทุนมา100ได้ ไม่กี่นาทีอะ4นาทีมันก็เอาเรื่องอยู่ เข้า free spin แบบนี้หรือว่ามันจะเป็น spin ฟรีๆวะเพื่อนๆ เกลือจัดเลยนะ โอ้โห10 บาทเข้า free spin 10 บาทนะเพื่อนๆนะ นี่แบบนี้ให้มันได้หน่อย20 บาทแล้ว โอเคขึ้น200แล้วนะครับเพื่อนๆขึ้น200แล้วก็โอเคได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะครับผม ก็ น่าจะขยับ bet ขึ้นแล้วนะ เป็น bet 30 บาทไปเลยนะเพื่อนๆนะ80 บาทสำหรับ free spin นะครับผมโอเคขึ้นมา200แล้ว ขยับ bet ขึ้นไปเลย นี่เปิดประเดิมได้ดีจ้า โอ้เสียดายอ่ะถ้าวายเป็นแถว2นะเพื่อนๆผมบอกเลยบันเทิง โอ้ไม่มีไหลแล้วอ่ะ โอ้วายมาฟรีเลยตรงนี้มุมเกือบสวยแล้วนะ เพราะมันเข้าได้หลายลายมากเลยนะผมมุมนี้นะ โอเคขอใจกัน อ้าวถ้าโล่เข้านะบอกเลยบันเทิงอ่ะ โอ้เสียดายโบนัสว่ะ ผมสังหรณ์ว่าโบนัสมันจะเข้าว่ะเพื่อนๆเห็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ เกลือปะเนี่ย <laughs> โอ้ นึกว่าจะค้างยาวซะแล้ว สวย combo 2มา combo 3ไม่น่าจะเข้าลายไม่สวยแล้วอะ ใช้เรื่องไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลโลมา มาหน่อย โอ้โหเสียดายว่ะโลไม่เข้าว่ะเพื่อนๆนี่180 บาท เกือบหมดตูด <laughs> เกือบหมดตูด เหลือ60นะเพื่อนๆนะ โอเคกลับมาที่200 บาทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ถือว่าจัดจ้านเอาเรื่องอยู่นะครับผม ได้มาขนาดนี้ที่จริงน่าจะพอนะแต่ ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ฟันสิงโตนะ ผมว่ามันต้องมาแน่ๆเลยว่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมาปะ ฮัลโหลโอ้ค้าง อะไรครับเนี่ยเกมอย่าตึงดิ โอ้หน่วงครับเกมหน่วงเนี่ยเห็นไหม โบนัสมันมาแต่มันมาไม่ตรงลายว่ะ มาทีละสองทีละสองใช่เรื่องไหมฮะ <laughs> ใช่เรื่องไหมเนี่ยเหลือ95แล้วเหลือ65เหมือนเดิมอีก เรียบร้อยครับ ผมว่าน่าจะแตกในคลิปนี้ไม่น่าจะไหวอ่ะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะผมที่เกลือนะ <laughs> โอ้โห เหลือ50แล้ว ยังได้ยื้อชีวิตต่ออยู่นะครับผม โอ้ลูกนี้ได้กำไร200น่าจะพอแล้วนะเห็นไหมถ้าเราเล่นไปนานๆมันมีจะเสียกับเสียนะครับเพื่อนๆนะ โบนัสก็ไม่เข้านะเพื่อนๆเห็นเปล่า ดูดิ ถ้าเป็นงี้ถ้าได้กำไรแล้ว200ก็พอนะครับเฮ้ยโบนัสเข้าอ่ะฮัลโหล เฮ้ยมาไงวะ เอาเรื่องอยู่ โบนัสมาครับเพื่อนๆ เริ่มจากขวาไปก่อนเลยดีกว่าวะ สวยดาบโดน ไม่โดนวะฮัลโหล อะไรเนี่ยเริ่มกลางโดนโล่ซะงั้นอะ อะไรวะเนี่ย โลมา มันจะเกินไปป่าวะ โดนไหมโอ้โหหลบได้วะฮัลโหล แบบนี้ก็ได้อะ โดนหน่อย โอ้โหหลบได้วะเฮ้ยมันหลบเก่งเกินไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเกลือ โดนแต่โล่โอ้โห เข้าบนนั้นทั้งที โอ้โหโดนโล่อีกแล้ววะ พอแล้วครับดวงหมดแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆไว้พบกัน EP หน้านะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ